วิศวกรโทรคมนาคม มีหน้าที่ออกแบบติดตั้งระบบสื่อสารระยะไกล รวมถึงดูแลแก้ไขระบบสัญญาณสื่อสาร ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะประกอบอาชีพต่างๆ ได้หลากหลายอย่างเช่น วิศวกรโทรคมนาคม วิศวกรเครือข่าย วิศวกรข้อมูล วิศวกรโครงสร้าง วิศวกรไฟฟ้า เซลล์ขายสินค้าเกี่ยวกับระบบสัญญาณ และงานไอทีอื่น ๆ โดยวิศวกรโทรคมนาคมนั้น มีข้อดีคือ เป็นสายงานที่ใช้ความรู้เฉพาะด้าน จึงเป็นที่ต้องการสูง มีรายได้ดี แต่ก็จะต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืน และต้องเดินทางออกนอกสถานที่บ่อยครั้ง สำหรับคุณสมบัติที่ควรมี คือจะต้องมีความสนใจในด้านเทคโนโลยี ศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ต้องสามารถทำงานในเวลากลางคืนได้ และต้องเป็นคนที่ยืดหยุ่นปรับตัวเก่ง เพราะต้องทำงานกับคนที่หลากหลาย ส่วนทักษะสำคัญที่ควรมีก็คือ ทักษะการคำนวณ ทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะการสื่อสาร โดยเส้นทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษานั้นจำเป็นที่จะต้องเรียนสายวิทย์คณิตโดยเฉพาะ และเรียนต่อระดับอุดมศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาโทรคมนาคม หรือสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง และจากนั้นจะต้องขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ตามกำหนดของสภาวิศวกร